รถปืนสามารถบรรทุกกระสุนได้ 18 นัดนะครับมีระบบการหาพิกัดที่ตั้งแล้วก็การดำเนินการยิงอัตโนมัตินะครับช่วยให้การดำเนินภารกิจยิงเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับทำให้การตั้งปืนตรงทิศโดยอัตโนมัติทำการยิงได้ทันทีนะครับมีความแม่นยำสูง อัตราการยิง
โอ้ดูลูกระเบิด
นะสูงสุดนะครับ 6 นัดต่อนาทีนะครับต่อเนื่อง 1 นัดต่อนาทีน้ำหนักประมาณ 17.7 ตันนะครับใช้พลประจำปืน 5 นายนะเคลื่อนย้ายได้ด้วยตัวเองนะครับระยะยิงไกลสุด 41.2 กิโลเมตรปัจจุบันประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 721 นะครับ สำหรับปืนใหญ่ชนิดนี้นะครับที่เป็นอัตราจรล้อยางเนื่องจากว่าการออกแบบเนี่ยทำให้การเปลี่ยนที่ตั้งเนี่ยมีความรวดเร็วแล้วก็สะดวกในการเคลื่อนย้ายที่ตั้งนะครับรวมถึงมีระบบกำหนดพิกัดและชี้ทิศอัตโนมัติรวมถึงระบบในการยิงที่เป็นอัตโนมัติเนี่ยทำให้การเข้าประจำที่ตั้งเนี่ยได้มีความถูกต้องนะรวมถึงการคำนวณหาหลักฐานยิงต่างๆในการที่กำหนดไปทำการยิงไปยังเป้าหมายเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือแนวคิดในการออกแบบปืนใหญ่ลักษณะนี้นะครับ
ไอ้คนนั้นเป็นคนเล็งนะ
ซึ่งเมื่อมองเพลินๆนะครับก็จะเหมือนฝาแฝดกันนะครับแต่ว่าอาจจะคลอดออกมาคนละทีนะครับ จะดูคล้ายๆกันนะครับ เมื่อมีระบบ นะที่ทันสมัยขึ้นนะครับเพราะนั้นกำลังพลในการที่จะเป็นพลประจำเนี่ยของอาวุธยุทโธปกรณ์ชนิดพวกนี้เนี่ยจำเป็นนะต้องมีการอบรมแล้วก็ต้องมีการฝึกนะให้เกิดความชำนาญนะครับในการ ดำเนินภารกิจนะเพื่อให้มีปฏิบัติตามขั้นตอนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ข้ามขั้นตอนรวมถึง นะทำให้เกิดความมั่นใจในการที่จะปฏิบัติภารกิจในการยิงสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้นะครับ
อะไรนะ
ก็ ผมว่าข้าศึกเจอ2นัดนี้ผมว่าก็น่าจะล่าถอยหรือว่าเสียชีวิตกันไปหมดแล้วนะครับคงจะไม่อยู่แล้วนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็น